แห่งการรอคอยมาถึงแล้วนะครับต้อนรับ The Richman Toy สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงมั่งเดี๋ยวให้ทักทายชาว Gift Angel สักนิดนึงก่อนละกัน
ครับสวัสดีชาว Gift Angel จังหวัดอุดรธานีนะครับก็วันนี้เสือที่บันทอยก็มีแขกรับเชิญก็คือคุณดีเจบิ๊กนะฮะก็
ครับผม
คุณดีเจบิ๊กแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม <laughs> เราเคยเจอกันที่อุดรแล้วครั้งหนึ่งจำได้ไหม
จำได้ครับ
มาในงานของอาเชเนียนแล้วก็มาเยี่ยมที่คลื่นด้วย
ที่หล่อๆใช่ไหมครับ
โอ้ยมันถูกต้องอยู่แล้ว
ใช่ไหมหล่อ
ถูกต้องอยู่แล้วนะครับต้อนรับ The Richman Toy เข้าสู่อุดรธานีกันด้วยทักทายชาวอุดรเป็นภาษาอีสานสักนิดได้ป่ะ
เราที่ปกติยังไงที่เป็นมองอย่างดอกเราที่ไปใส่
<laughs> คิดถึงอุดรธานีและคิดถึงอาหารอะไรมากที่สุดครับ
ตามครับ
เป็นส้มตำเนาะ
ตามพวกไอ้พวกข้าวไอ้ข้าวอะไรนะข้าวเหนียวอะไรผมมองนี้ด้วยแหนมเมืองเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอ่าฮะ
ใช่ไหมเนี่ยแต่ผมไปอุดรทีไรนะผมชอบทานอย่างหนึ่ง KFC
โอเค KFC ทานได้ทุกที่อยู่แล้ว
ทาน KFC ใช่ไหมถ้าไปอุดรนี่ไม่ได้เลยนะครับต้องกินกินอะไร คาจิบังนะ
ใช่ ครับผมอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถามเรื่องคอนเสิร์ตก่อนแล้วกันช่วงนี้มีทัวร์คอนเสิร์ตมีโปรโมทที่ไหนหรือเปล่าครับ
ก็ช่วงนี้ก็มีโปรโมทเพลงเก๊กนี่แหละครับตามคลื่นวิทยุต่างๆนะครับ
ครับผมเป็นวันแรกเลยใช่เปล่า
ครับอะไรนะฮะ
เป็นวันแรกเลยไหมครับในการโปรโมท
วันแรกครับใช่ครับวันแรกที่เรา
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับมีน้องๆฝากถามมาว่าเหนื่อยไหมเพราะว่าติดตามทางแฟนเพจมาตลอด
เหนื่อยตอนทำอัลบั้มเลยนะครับเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฮะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะครับถามถึงก่อนแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กันครบเลยไหม4คนเลยไหมครับ
ครับสี่คนครับผมพี่อ๋อมือกลองครับครับผมเจ้ครับมือเบสครับครับผมกลองนะฮะเล่นกีตาร์ครับครับผมแจ๊บนักร้องนะฮะ
ครับผมถามพี่แจ๊บก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นยังไงครับ feedback กับซิงเกิลนี้นะครับเก๊กใช่ไหมซิงเกิลที่มีชื่อว่าเก๊ก
ครับก็มีขึ้นระดับคลื่นวิทยุในกรุงเทพไปแล้วนะฮะ
ครับผม
ไปแล้ว 2-3 คลื่นครับแล้วก็ เพลงนี้เล่นสดไปแล้วด้วยฮะก็สนุกดีครับก็รอ
ครับผม
ชาวอุดรธานีนะครับฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะครับแล้วก็ไปสนุกกันได้นะครับอาจจะเป็นที่ผับหรือว่า ตามงานต่างๆที่เราจะไปเล่นนะครับ
ครับผมเนื้อหาของเพลงนี้เป็นยังไงมั่งแนวขนาดไหนไหนลองพูดให้ฟังทีครับ
ก็เพลงเก๊กนี่ก็พูดถึงคนที่เก๊กนะฮะ
ครับผม
บางคนก็คืออาจจะจีบสาวอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าในใจเนี่ยมันอินมากแต่ก็ไม่ยอมบอกออกไปครับอายก็เลยต้องเก๊กใส่เขาอะไรเงี้ยฮะ
ครับผม โอ้อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะนะครับเพลงนี้แต่งเองเลยหรือเปล่า
ครับแต่ช่วยกันแต่งหลายคนครับในค่ายเนี่ยนะฮะคนเขียนเพลงหรืออะไรก็ช่วยกันเต็มไปหมดเลยครับ
อ๋อ ครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับเพลงนี้ยังมีอะไรพิเศษพิเศษเพิ่มเติมในเรื่องของ sound ดนตรีหรือเปล่าครับ
ดนตรีนะครับเป็น ตอนนี้ก็ มีการเอา จังหวะแบบ แทงโก้ครับ Mexican Tango Mexican Tango เข้ามาใช้อะครับ
ครับ
อย่างเช่นตอนขึ้นของเพลงก็จะมีดึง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 ครับเหมือนการควบม้าครับใช่ก็เป็น
ครับผม
sound ดนตรีที่แปลกๆที่เรายังไม่เคยทำแล้วก็เอามารวมผสมกับความเป็นไทยที่เราต้องการจะนำเสนอใช่ครับผม
ครับผมแต่ยังไงก็ยังคงคอนเซปต์ของ Richman Toy ไว้เหมือนเดิมใช่ป่ะ
ถูกต้องครับ
ครับผมนอกจากนี้ MV ล่ะครับเป็นยังไงมั่งถ่ายทำกันหรือยังหรือว่ายังไง
มาแล้วฮะ
MV ครับผม
MV ก็ถ่ายเรียบร้อยเลยครับ
ครับผม เราจะมีโอกาสได้ติดตามกันในช่วงไหนครับ
ประมาณนี้ฮะเราตัดต่อเสร็จครับ
ตัดต่อเสร็จแล้วก็สามารถติดตามมาได้เนาะนะครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วนะครับบรรยากาศในการถ่ายทำ MV เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ไม่ร้อนครับตรงนี้เราถ่ายในสตูครับแล้วก็จะมีไปถ่ายที่เกาะข้าวสารครับ
ครับผมฮะซิงเกิลเก๊กเนี่ยเป็น
ถ่ายช่วงค่ำครับ
ครับผมซิงเกิลเก๊กเป็นอีกหนึ่งเพลงแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้ฟังเพลงต่อๆไป ในช่วงไหนครับแล้วก็เพลงซิงเกิลต่อไปเนี่ยจะเกี่ยวกับแนวอะไร
ก็บอกไว้ก่อนครับว่าซิงเกิลต่อไปเนี่ยถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับน่าจะได้ฟังซิงเกิลที่เป็นเพลงช้าครับ
ครับผม อ๋อเพลงช้าเนาะนี่เห็น Richman Toy จัดเพลงเร็วมาตลอดนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะแล้วก็มี
เพลงนี้เป็นเพลงที่พวกเราชอบกันมากครับทั้ง4คนแล้วก็เพื่อนๆในค่ายพี่ๆในค่ายชอบฟังเพลงแล้วก็ชอบมากเพราะว่าเป็นเพลงที่มีนักแต่งเพลงขั้นเทพอย่างพี่เจเจตมนครับจากไอพีวิลล่าซึ่งเป็นผู้บริหารค่ายด้วยมา
ครับผม
ช่วยทำเพลงนี้ครับเป็นเพลงที่หวานมากครับต้องรอฟังครับ
ต้องรอฟังเลยใช่ป่ะอัลบั้มเต็มนะครับเราจะได้มีโอกาสได้แบบชมอัลบั้มเต็มๆมาในช่วงไหนครับ
ก็ต้นเดือนหน้าครับ
ต้นเดือนหน้าแน่นอนวางแผนแน่นอนเนาะนะครับ
ตอนนี้เราปิดอัลบั้มไปแล้วช่วงสงกรานต์ก็เราก็ ไม่ได้ไปไหนครับเพราะว่าต้องปิดอัลบั้มกันครับ
ใช่นะครับเดือนหน้านี่แน่นอนรณรงค์ในส่วนของเรื่องของการดาวน์โหลดแล้วก็เทปผีทีดีเถื่อนสักนิดนึงครับผม
ก็ รอแล้วครับสำหรับโค้ดดาวน์โหลดฮะของค่ายสมอลรูมนะครับ
ครับผม
ดอกจัน 492567นะครับ
ครับผม
แล้วสำหรับเพลงเก๊กนะครับกด157ครับผม
ครับผม
ครับผมก็จะได้เพลงนี้ไปครับผม
ครับผมสามารถติดตาม Small Room สามารถติดตามในส่วนของ The Richman Toy ได้รายการไหนมั่งอะไรยังไงทางช่องทางไหนทาง Facebook หรือเปล่า
Facebook ดีกว่าฮะ Facebook ครับ
ครับผม
/The Richman Toy นะครับหรือไม่ก็ Twitter นะครับ @richmantoy ครับ
ครับผม
ครับผมก็ติดตามงานตารางงานโชว์แล้วก็ข่าวสารต่างๆของวงได้จากทางช่องทางนี้ครับ
ครับผมแล้วก็มีกิจกรรมของ Small Room ไหมครับ
ก็กิจกรรมนี้ติดตามที่หน้าเว็บไซต์เลยครับ
ติด
smallroom.co.th ครับ
ครับผมก็สามารถแล้วก็เป็นบ้านหลังหนึ่งเลยใช่ป่ะนะครับ Small Room นะครับ
ต้องครับก็ทุกอย่างก็จะไปโพสต์ในนั้นหมดฮะไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอเป็นเพลงซิงเกิลใหม่หรือว่า
ครับผม
ข่าวอัปเดตต่างๆครับผม
ครับผมแล้วก็นอกจากนี้มีโอกาสจะได้มาอุดรไหมครับ
ก็ ถ้า เพลงนี้ขึ้นอันดับหนึ่งในคลื่น Gift Angel นะครับ ก็คงต้องวานพี่บิ๊กด้วยแล้วนะครับ ให้ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วเราจะได้เล่นโชว์ให้ชาวอุดรธานีได้ดูได้ฟังกันแน่นอนครับ
ใช่สัญญาแล้วนะยังไงก็ต้องยังไงขอ อ้อนสักนิดนึงอ้อนแฟนเพลงนิดนึงให้ขอเพลงของ Richman Toy เข้ามาเยอะๆแล้วก็ติดตามไปเรื่อย
นะช่วยฟังหน่อยได้ไหม ขอให้ทุกคนนะ ช่วยฟังเพลงของเรา นะ
ๆอ๋อ
วันนี้
สุดยอด
ก็ฝากชาวอุดรธานีด้วยครับเพลงเก๊กครับแต่ Richman Toy เป็นซิงเกิลสองของอัลบั้มที่3ของเราแล้วครับ ซึ่งจะออกในต้นเดือนหน้านะครับ ก็ฟังเพลงนี้ฟังพาไปก่อนแล้วกันครับ แล้วก็รอฟังอัลบั้มเต็มครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเจอกันที่อุดรนะพี่แจ๊บ
ครับได้ครับเจอกันครับ
ขอบคุณมาก บ๊ายบายครับผมขอบคุณมากครับผม
ไปครับ